ซั่นนะ หยัง
ลูกหลานสิได้ขอลาปู่สิได้ไปรอสารคามอยู่วัดปู่
บ่ เอา อันนี้เว้าบันฟังเด้อ พ่อว่าซั่น เศร้าซะเด้อพ่อเด้อว่าซั่น แม่บ่สำบายใจ ว่าจังซี่
ไปสักการะหลวงตาสักก่อน
จังซี่นะ อันนี้หั่น
เดี๋ยวสัก
บ่อยากให้อยู่ด้วยความโง่
การะขันหลวงตานะ บูชาขัน
หลวงตานั่น
ผู้ใด
พอหลวงตานี่โง่มาหลายแล้ว เพราะฉะนั้นหลวงตาก็เลยฝากไว้เด้อ เว้าม่วนๆกับผัวนั่นอย่าไปด่าผัว พ่อเศร้าซะพ่อ เศร้าซะพ่อเอ้ยเศร้าซะเว้าเท่าหัน เด้อ
ส่งต่อไป
เข้าใจตัว เอาแหละเนาะเฝ้าเนาะ
เดี๋ยวหลวงตาบูชาใต้ขันหลวงตาครับแล้วก็ สักการะหลวงตาแป๊บหนึ่งครับ
เอา คือว่าล่าเมื่อแล้วซั่น
เอาไปไอ้ครูบาอาจารย์มันไปแล้วกลุ่มหนึ่งครับผม
บ่
ยังอยู่ครับ
เอา จากแล้วหลวงตาว่าสิบ่ขึ้นมาเพิ่นได้เพิ่นเมื่อแล้วว่าซั่น
ยังครับยังครับพอดีข้าไปรอทั้งเงิน
บ่
หม่องศาลาธรรมสังเวช
เห็นแล้วบ่ลูกหีบหลวงตา เรือนแก้วหลวงตาเห็นแล้วบ่ คันหลวงตามรณภาพก็เอาไปไว้หั่นโลด บ่ให้ยากจังซี่นะ เอาฝากซ้ำนี่ซะก่อนเด้อ อย่าหน้าบูดอย่าหน้าเบื้องอย่าหน้าแข็งอย่าหน้างออย่าปล่อยคนอย่าด่าคนอย่าเขียนคนอย่าสร้างคน อย่าดูถูกคนอย่าหยามประณามคนอย่าเป็นทุกข์กับคนทั้งโลกทุกคนมาสู่โลกมนุษย์มาคนเดียว ตายเฮาก็ไปผู้เดียว เงือดหัวมันหยังกระดอกกระเดือแต่ จังซี่นะเฮ็ดดีเรื่อยไปคิดดีพูดดีทำดีต่อกันเรื่อยไปหลวงตาว่ามันมีประโยชน์จังซี่นะเอานิมนต์ที่ล่ะ
เดี๋ยวกำลังแผ่ปัจจัยถวายหลวงตาอยู่ครับผม
โอ้ยบ่ยากปานใดดอกเลย
ครับ นี่ครับ
นี่หลวงตามีแนวแจกอยู่เอาอยู่บ่ อยากเอาไปไว้หัวบ้านนอนก็ได้ไปไว้บ้านใดก็ได้ เนี่ยสุขกายสุขใจเด้อว่าซั่นพรหลวงตา จังซี่นะ <laughs> เอานิมนต์ที่ล่ะ ให้ผู้ใดว่า อาจารย์มหา
ครับผม
เอาอย่าเว้ายาวเด้อ
ครับผม
สั้นๆ
คุณพ่อคุณแม่ ทุกรูปทุกนาม ยอมเสียสละออกจากบ้านไกลแสนไกล บัดนี้มาได้พบพ่อ เนื้อนาบุญแล้วให้ได้บุญใหญ่ๆกลับขึ้นเมื่อบ้าน พร้อมกันเด้อ กับพระคุณหลวงตาพร้อมกัน
นิมนต์สั้นๆขน่อย
ครับผม กราบ ผู้มีดอกไม้ ตั้ง ถือดอกไม้แล้วก็ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตั้งใจว่าตามนะ พันเต ข้าแต่องค์หลวงตา ผู้ทรงพระคุณนั้นประเสริฐ อันข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้น้อมนำมา ซึ่งเครื่องสักการะบูชา ทั้งหลายทั้งปวงนี้ ขอน้อม ก้มกราบ บูชาพระคุณหลวงตา ถวายสามีจิกรรม แด่องค์ท่านหลวงตา คุณธรรมทั้งหลายทั้งปวง เดี๋ยวขอโทษนะ กับขอขมาลาโทษก่อน กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม บาปอกุศลเหล่าใดแล ซึ่งพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย อาจประมาทพลั้งพลาด ต่อองค์ท่านหลวงตา ด้วยเจตนาก็ดี ไม่มีเจตนาก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมก้มกราบ กราบขอขมาลาโทษ ขออดโทษอโหสิกรรม อย่าได้เป็นบาป เป็นเวรเป็นภัย เป็นอุปสรรคขัดขวาง ต่อการบำเพ็ญคุณธรรม สร้างสมอบรมบารมีธรรม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด กุศลบารมีธรรม ซึ่งพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญไว้ดีแล้ว ขอน้อมถวายบูชาคุณ แด่องค์ท่านหลวงตา ขอให้องค์ท่านหลวงตา มีอายุมั่นขวัญยืน เป็นกำลังสำคัญ ในการทำรงรักษาพระศาสนา ให้มั่นคงสืบถาวรต่อไป คุณธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่องค์ท่านหลวงตา ได้กระทำให้แจ้งแล้ว ขอพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผู้มีส่วน ในคุณธรรมนั้นๆด้วยเถิด นิพพานะ ปัจจโย โหตุ
สาธุ สาธุ ทุกกายทุกใจ เจริญในธรรมเด้อ บวชแล้วไม่ต้องสึก
หลวงตาเป็นห่วงอีหลีเด้อคุณเมียเด้อ มันเป็นห่วงธรรมดาเลยเป็นห่วงคักอีหลี
สาธุหลวงปู่ เจริญในธรรมขน่อยเด้อ สาธุ เดินในธรรมเด้อ
เดี๋ยวอันนี้ค่อยถวายถวายด้วยกันเลย
เข้าไปโลดเข้าไปโลด
สา
เอาโยมพ่อเข้ามาเข้ามาโลด เข้ามาเข้ามาทยอยเข้ามา อดเอาทนเอา
สาธุ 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 เอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุ ความปรารถนาที่ท่านทั้งหลาย ตั้งไว้แล้วอย่างนี้จงสำเร็จจงสำเร็จ จงสำเร็จโดยเร็วพลัน บุญใดกุศลใดที่คณะสงฆ์ทุกรูปญาติโยมทั้งหลายทุกท่านทุกคน ได้บำเพ็ญมาและมอบถวายหลวงตาหลวงตาขออนุโมทนา สาธุการส่วนคุณงามความดีบารมีธรรมเหล่าใด ที่หลวงตาได้บำเพ็ญมาแล้วขอแบ่งปันถวายท่านทั้งหลายขอแบ่งปันในท่านทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป และในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เถิด ได้ทุกคนอยู่ตัว หูจักแอแยะบ่ คันเฮ็ดบุญมาตั้งแต่เกิดฮอดมื้อตายว่าจังซี่ซะ คันบ่ได้ปรารถนาพระนิพพานสมบัติได้บุญพ่อแอแยะพ่อยิบนี่แหละ แต่คันผู้ใดทำบุญแต่ละเทื่อให้ท่านแต่ละรักษาศีลแต่ละเทื่อ สาธุนิพพานประโยตุ ได้สี่บุญสมบูรณ์เบิดสุอย่าง จังซี่นะ เด้อฝากไว้เอามานี่ เอาอยู่บ่ของที่ระลึก เอาบ่
นิมนต์ครับครูบาอาจารย์
หลวงตาเราจะเป็นแนวใด ย่านเพิ่นบ่อยากได้ อยู่นี่บ่ค่อยแจกเด้ แต่ว่าคันแจกแต่ละเทื่อพระเอาก่อนหมู่
อยากได้ก็
จังซี่นะ เด้อขน่อยเด้อ ขน่อย โอ้ ใจเย็น
ไม่มันต้องเสียวยังไง
อันนี้ถวายครูบาอาจารย์ที่พ่อโยมเป็น น้องอันนี้ใจก็ ขน่อย มนต์ขน่อย เจริญในธรรมขน่อยเด้อ มันจะเป็น ขน่อยก็เด้อ เอาย้ำมันอยู่มา สาธุ เอาพ่อใหญ่ เดี๋ยวให้พอออกมาเดี๋ยว ยังไม่เห็นพอ
เรากลับ
ยังพอหน่อยสนิท
เดี๋ยวไม่ออกไอ้พระใส่แล้วแล้วก็ย่างออกไปทั้งคุณเด้อเดี๋ยวจะเป็นอย่างทั้งพี่นะ
บ่อีหลีบ่ได้แจกเลย
เดี๋ยวเรียกแถว เรียกแถวได้ เดี๋ยวไม่ออกเดินถอยไปสักก่อนเดี๋ยวจะแย่กัน ถอยออกกันก่อน เดี๋ยวไล่กันทุกคนนะ คอยยับกันเลย
โชเฟอร์เขาก็แล้วด้วยไปตามรถแก๊สมา
เดี๋ยว
แกว่าเย็นใช่ไหม
พยายามที่จะ
แกว่าเย็น คุณน่ะไปทั้งคุณน่ะมันสวนกัน
ไปดูมอ
เวเพียน
จะตัดง่าย
จ้อยกับวันนั้น
เขาเลยมันเหยียบออก
แค่นั้นแต่ติด พันโตว่าเกี่ยวกันเลย เอาไป
ได้เลยเดี๋ยวเลย สาธุ บ่อีหลีบ่ได้หลาย ย่านเพิ่นบ่ อ้าว สาธุ ไปเลยเด้อ เอา เดี๋ยวให้คุณยายผู้เฒ่าท่านหนึ่งผู้เดียว เอา เตรียมมือมาโลด เอา เอาบัดนี้ สาธุ สาธุ
ไปยังไงมาเข้ามามา เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลย นะ นะ ตรงนั้น
สา
ได้หน่อยได้แล้ว เออได้
ธุ อ้าวคุณยาย เย็นๆเด้อ
อะไรครับ เออการรักษาอะไรก็ต้องเก็บไว้ ไปแก่แก่มา อำเภอกมลาไสย กมลาไสย ครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านหนองงาม
โอ้ เออ
อ้าว ว่าไงหลวงตาผู้ใดเก่งๆให้หลวงตาฝ่ามือใส่น่ะ ให้เป็นส่วน
สาธุ
ผมก็เขียนบ่ออก
กำมะลา
โอ้ย
ปอมหานอากาศมอมาคม
โอ้เป็นยังไงได้
คม ตอมอ ปอมหานอากาศ มอมา
เอ้าโอ้ยเข้ามา
ใส่กับซอยใส่
น้ำมา
ผู้ใดลงมาบ่ได้
ใส่มหานอากาศ
โอ้ โอ้ประมาณ จะปีแล้ว
YouTube นี่เด้
ฮะ หม้อ สุขใจสุขใจเด้อ สาธุ อ้าว สุขใจสุขใจ ได้เหรียญแสงผลด้วยนี่ ไม่ได้แจกที่ง่าย
บ่ได้แจกง่ายๆเด้บ้านเฮาเนี่ย บ้านเฮา
สาธุเจริญธรรมในลำเด้อ เอางั้นมันจังหน่อย สาธุ อยู่เย็นเป็นสุขเป็นสุขเลย สาธุ เออ อยู่เย็นเด้อ นะ
เนี่ยเอาของมาเถอะ ต่อเลย พอดีพี่น้องมาจากบ้านหลวงตาเพิ่นอยากฟังธรรมะจากหลวงตา
เจ้
นี่ครับ
มาหอดพอดีเลย
เอา
ครับ
มันหยัง
ขอฝากไอ้
เอาของมา
สารพันนะครับ ที่มันไปก่อนนะครับ
เอาไปก่อนก็แก่เลยตัวอะไร
ยังไม่ทันแก่ครับผม
นะ
ยังไม่ทันแก่ครับผมเขาจับไปก่อนนะครับผมครับปูพันครับผม
โอ้ย จะแมนเว้ย
สี่ ประมาณไอ้หลวงปู่พันน้ำครับประมาณไอ้แปด น้ำแปด ฮะ เอา10 อันพอดี มายกแม่ยกแม่ออกมา ยกแม่ นี่แหละครับยมแม่ครับยมแม่ ยมแม่
สาธุสาธุ ได้ละบอก
ได้ละจ้า
เออ
ได้
1 2 3 4 6 7 8 8
ให้
ไปก่อนเอา
นี่ละเอาเจ้า
ของผม แปดยมแม่
สาธุสาธุ
ครับ
มันหยังไง
เกลือเท่าไหร่ได้สติ๊กเกอร์เท่าไหร่ได้
อันหลวงตาบอก เหรียญ ทองเหลืองหัน บ่บอกเพิ่น เพราะว่าไข่ไม่ออกมันใหญ่โพ ไม่ออกนะพอดี เอาไปหนังบุญก็จะ เอาไปไฟละ